ก็ชื่นใจแทนพี่บังพี่ดาด้วยนะครับผม
พี่น้องประชาชนให้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ ก็เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วเวลาความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอนะครับเรื่องทุกเรื่องครับ อะไรที่เรามีความสุขมันจะมีความสุขแล้วก็จะผ่านไปเร็วเสมอ
ครับผม
เราก็จะนำไปปรับแก้ให้นะครับเราก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะครับ
จ้า
เราก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีด้วยไปอีทขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมท่านสิริวัฒน์บุปผาเจริญนะครับผมผู้ว่าราชการประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมและพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป็กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและ Amazing Thailand และสุดท้ายครับภาครัฐและเอกชนที่รวมถึงพี่น้องประชาชนชาวอุตรดิตถ์ที่ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนเราต้อนรับเราอย่างดีเยี่ยมครับ
นี่รอบสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ
ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับรุ่นสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับ
ท้ายแล้ว
เนี่ย ผมนาพี่น้องชาวเหนือครับผมชาวเหนือแต่แต่เลยครับ
นี่ฮะ ตัวแทนชาวเหนือนะฮะพี่เอกเมจิกมงคลทางสูงครับเรียกมีดูดูกองเชียร์พี่เอกนี่เยอะจริงๆนะเอกเมจิกสองหกนะครับ เด็กน่านนะครับ
นะคะพิตตี้
นะ
พิตตี้สาวสวย
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรผมก็ลากมาแต่เช้า
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คือถ่ายทอดสดในสอง
อ่าแต่ก่อนหน้านะ
ไม่ถ่ายทอดสดอีกบานเลย
ครับผม เรียกว่าเส้นเสียงเบิกแล้วเบิกแล้วเบิกอะไรรอครับ
ก็ คือกลับไปก็คงแบบนู่นแหละฮะ กินน้ำมะนาวสองปี๊บนะ
ไม่คุยกับใครสักสองสามวัน
ไม่โกรธกันนะครับเมื่อวานนี้เจอพี่น้องนักแข่งพูดอะไรไม่ได้เลย ไม่ไม่ได้ยินกันเจ็บคอ มาแล้วนะจ๊ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจบรุ่นนี้แล้วก็เป็นแลบบ่อแหวนครับครับฮอตแลบครับ นี่เป็นไงฮะนี่กองเชียร์เป็นไหมบอกแล้วอุตรดิตถ์เป็นไงของดีอุตรดิตถ์พอเป็นผู้หญิงนี่คนรอบๆบอกอุตรดิตถ์สดชื่นสดชื่นเลยตื่นเลย นี่แหละนะฮะ ของดีอุตรดิตถ์
ทางที่ไหนก็หน้าเลยนะ
หน้าท่านพ่อยายพิชัยดาบหักนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์
ทีมงานเอกนี่ โอ้โหรถบัสมาจากน่านหรือเปล่าครับ นะครับดีครับใกล้ๆกันก็มาเชียร์กันก่อนครับ
นี่รอบสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ
นี่แหละมาเลย จะกดไทย ว่า จะกินได้บ้าง
ที่สาวสวยนะคะ
เพราะ แหมเองมันอยู่นะ ครับผม อ่า ลงลงลงเรียน ตรงนี้ครับน่าเป็นลำดับที่สามอัศดารุ่งเรืองครับผม อัศดารุ่งเรือง สู้ๆนะเพื่อนเราเหนือนะอ่า
ส้ม
ใช่ครับนี่นี่เป็นไงสปอนเซอร์ชีวิตต้องพร้อมเห็นไหม
เออตัวโตเริ่มเทิมครับผมอันดับที่สองครับมงคลคำสูงเอกแมจิกครับผม
พี่พี่พี่เอกก็อยู่ฝั่งนู้น
เอาฝั่งซ้ายฮะฝั่งซ้าย
อ๋อเขาเข้าฝั่งนี้ดีกว่าเขาเห็นง่ายกว่าพี่เอกสู้ๆเราได้ double แชมป์ไม่ได้นะ double แชมป์นะตั้งหกสามเล่นเฮียบอลเฮียบอลอยู่ตรงนู้น
บอล
เออ เอ๊มาแล้วนี่
คุณนฤทธิ์สภาสิริครับผม
สู้ๆครับคุณเรศสุภาสิริ
สวยทุกคันเลย
ลุย
หมายเลขเก้าสิบสามผมนพดลรัตนโยธิน
โอ้โหตอนนี้ทำไมพี่โมมีเป่าพัดลมด้วย
นี่รอบสุดท้าย
สู้ๆครับสถาพร ครับปลายครับ เออ
เก้า
ที่ไหน
สี่เก้าเก้าผมเผ่าพันธุ์เชือกอุพงศ์ครับผม
แจกตรงไหนล่ะ
เผ่าพันธุ์ครับลุยครับ
หมดไปแล้วมั้ง
อีกหนึ่งเลสครับเผ่าพันธุ์ครับเนี่ยแล้วก็ลิควิดโมรี่นะ
พีเคนะครับผมใช่ไหม
ไม่รู้
จำไม่ผิดนะ
เราจำชื่อไม่ได้
หนึ่งสามเจ็ดครับผมธีรศักดิ์น้อยจากองค์ครับผมนี่
โอ้โห พี่แสงไปพี่แสงเราอย่าให้เสียคนเหนือเออเราเด็กเหนืออย่าให้เสียนี่ของจริง
ผมทิติพัฒน์วจีสุนทร
อุตรดิตถ์อยู่ไหนอุตรดิตถ์ต้องเชียร์
หมดเวลาแล้ว
สู้ๆครับ ทิติพัฒน์ครับนี่
ตรงนี้ครับสี่ห้าสามผมอัครวินดูแก้วผมน้ำดื่มใส่ใจ
นะ
รอบสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ
นี่ไงน้ำดื่มยังใส่ใจแล้วคุณจะเป็นใครไม่ใส่กันครับนี่มันต้องใส่กันดิ
ต้องใส่ครับต้องบวกแล้ว
เราสนับสนุนให้ใช้ความเร็วฮะ
หมายเลขห้าร้อยผมสุภกรตาวิไลครับผม
นี่ครับสู้ๆครับสู้ๆ
อะไรไม่อะไรครับไม่อะไร
ไม่เห็นครับของ
กาดิตะกาดิตะ
อ่าโอ้โหยาดีสูงมากเลยฮะ
และหกสิบเก้าผมใสเหนือเหมือนกันครับผมภูเดชธีราทรงไทย
สู้ๆครับสู้ๆครับอ่าเทเลอร์ตะเกงนะมาอีกหนึ่งเลนนะสู้ๆครับเก่ง
เรื่องเก่งนี่แกดีจริงๆนะครับผม
ดีครับว่าเอาเงินค่าสไลด์มาแจกนะ
วิ่งฟรี หนึ่งสี่หนึ่งครับผมคราวนี้เป็นทางด้านของศักดิ์สิทธิ์ปัญญาครับผมนี่เลยฮะเอ
สัตว์เอง
อ
นายต้องเอานะเออฟุกฟุกเอาเลย
ยกนะนะเออ
นะอย่าฟุกนะ
และหมายเลขสิบเอ็ดครับผมเป็นทางด้านของนาวินมากประยูนครับผมนี่ฮะ
ท่านผู้ท่านผู้จัดการ
นักแข่งที่ออกการแข่งขันทุกท่านครับมารับรางวัลด่วนเลยครับ
ทุกรุ่นนะฮะ รวมถึง Open ที่จบไปเมื่อกี้ด้วย เราจะมอบรางวัลไปแล้วนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีพาเหรดแล้วก็มี hot lap อีกนะครับ วันนี้จะขอ hot lap ก่อน แล้วก็จะกลับมาพาเหรดที่หลังนะครับเป็นการส่งท้ายให้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ได้ เห็นความยิ่งใหญ่ของ Challenge Thailand ตอนนี้รถทุกคันห้ามออกนะครับทุกคนต้องรออยู่ในแถบจนกว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นนะครับรับรางวัลกันก่อนครับมาเลยครับตอนนี้
จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วไป
ไปแล้วไปเกียร์แหกเกียร์แหกอย่าเดินผ่านตรงหน้า ออกศูนย์บัญชาการขอร้องนะพี่น้องนะตรงนี้ก็มีเชือกได้
ครับผมแล้วตามด้วยนพดลลักษณะโยธิน
มาแล้วมาแล้ว
โตขึ้นมาเลยครับผม
เฮ้ยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับพี่น้องชาวเหนือเนี่ยดูดิครับ โอ้โห
ดูดาวบินก็มาจากคุณปั๊มออโต้เซอร์วิสอุตรดิตถ์ครับ
เสียงมาแต่ตัวยังไม่มา
สามแปดนี่เป็นของใคร ธนวร
อ่า
ครับผมไหม
ตัดวิดีโอยาวเลยนะ ถ่ายเกอร์
มานะครับมงคลคำสูงครับขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งครับ
เอามินิ ว่าวเกียร์ ว่าวเกียร์
นพดลลักษณะโยธินครับผม
ใส่เกียร์ว่าว
ได้ต่อมาครับไล่กันมาโอ้โหบิ๊กไบนะ นี่เงินล้านเนี่ยต้องบอกว่าสวยจริงนะเอก นะครับ หนุ่มเหนือหนุ่มเหนือ บอยลีเนียแล้วบอยมาแล้วบอยมาแล้วบอยบีดีเจอกับบุญยฤทธิ์สะพานสูง
หิวอะ ไปถึงเชียงใหม่จะไป
เออ แถวนี้เรียกพจน์
พักบุฟเฟ่ต์
บรรพตศรีไวเรียกบรรพต
เฮ้ยมันมีมันมีร้านที่แบบเปิด
พจน์นะ
ตีสองตีสามเนี่ยหมูกระทะเออ
เอาสาม
เห็นไหมมันเริ่มเย็นแล้วไงนักแข่งเริ่มมือสั่นหิวเบียร์แล้วไง เออ กลับไปหาคุย เออ ดูดิทำไมลังท้ายเขาอย่างนั้น ทำออโต้เซเว่น เออ ได้ได้ แต่เกียร์ไม่เข้าใช่ไหม
ลงแล้วเข้าไม่ได้
ในควันเท่าไหร่ฝุ่น
อือหือเสียง
ได้ได้ ยางเบรก เบรกดี
โอ้มาแล้ว
แล้วที่เขาไม่เป็นทางการนะ
ธนิพัฒน์กล้วยเนียม
หนึ่ง
ขึ้นก่อนครับธนิพัฒน์กล้วยเนียม
เรืองสองนพดลลักษณะโยธินสามบรรพ
ยางเบรก เบรกดี
โอ้มาแล้ว
แล้วที่เขาไม่เป็นทางการนะ
ธนิพัฒน์กล้วยเนียม ขึ้นก่อนครับธนิพัฒน์กล้วยเนียม
เรืองสองนพดลลักษณะโยธินสามบรรพ
เอามาเลยพร้อมหรือยัง เอาละครับมาดูกันนะ
Double แชมป์สายเหนือเลยครับผมพี่เอกมงคลคำสูงครับผม โอ้ยพี่เอกครับก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่จารึกชื่อไว้ทั้งสอง race ของสายเหนือเลยนะผมพี่เอกครับมีอะไรอยากกล่าวกับแฟนๆบ้างไหมครับ ครับผมและนี่คือพี่เอกแมจิกมงคลคำสูงของคุณ มาที่อันดับสองกันหน่อยอยู่ไหนสี่หนึ่งแปด เอามาอยู่นี่โอ้โหอยู่ไม่อยู่ไกลแหมพี่ชายฮะแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหนครับผม โอ้พี่น้องชาวเชียงใหม่โอ้ อันนี้คนที่บอกว่ามาถูกทางนะพี่เราจะต่อยอดในสาย circuit ไปอย่างไรดีครับ ครับผมก็เรียกว่าเรารักในกีฬาความเร็วอยู่แล้วพี่ครับสุดท้ายอยากกล่าวอะไรถึงพี่น้องแฟนๆชาวอุตรดิตถ์บ้างครับผม ครับผมและขอพี่ เอ่อพี่อะไรดี พี่อัศดาด้วยครับผม อันดับสามมานะมาครับผมเชิญได้ครับผมบอยมีโตมาด้วยบอยมีโต มาครับ มามาครับโอ้ มามาโอเคครับของานนิดนึงนะลูกสายเหนือส่งท้าย เรียกแนะนำตัวหน่อยครับผมเอามาจากชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหนครับ
นนลักษณะโยธินครับมาจากลำปางครับลำปางครับ
อ่าและความสนุกในอุตรดิตถ์แผ่นดินเหนือครั้งนี้เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหผมว่าร้อนและอุมากเลยครับ ครับผม ก็ผมก็ดีใจมากที่ได้มาขับ
Test
circuit ครั้งแรก
รถที่
รู้สึกอึดอัดมากเลยครับเพราะปกติจะไปสาย drift อย่างเดียวครับ
โอ้ย้ายมาจากสายนี้แล้วมาสาย circuit ครับผม
ครั้งนี้ครั้งแรกครับครั้งแรกที่ขับ circuit ครับ
ครั้งแรกกับ circuit จารึกชื่อไว้อันดับที่สาม race ที่สองของสายเหนือเรซซิ่งผมขอชื่อพี่เฮียชื่ออะไรบอกให้โลกได้รู้เลยครับ
นพดลลักษณะโยธิน
อ่าขอบคุณพี่โอมด้วยนะครับผมขอเสียงตบมือพี่โอมหน่อยครับผม เอาแล้วผมและตอนนี้เวลาของเราก็น่าจะไม่พอแล้วผมเดี๋ยวเราไปชมฮอตเอ้าขออีกคนนึงพี่ขออีกคนเดียวมาพี่บอยครับผมมีดีและโตเจ้าของเจ้าถิ่นอุตรดิตถ์แห่งนี้พี่บอยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะครับเป็นเกียรตินะครับที่ได้จารึกนะครับไว้เป็นสนาม
Test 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 test.
นะครับ วันนี้ก็ได้อันดับหนึ่งของคลาสนะครับ เข้าฮสี่ของรุ่นนะครับ
ครับพี่บอยครับกล่าวกล่าวอำลาถึงพี่น้องชาวอุตรดิตถ์แห่งนี้ซะหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็อยากให้พี่น้องนะครับ กระตุ้นนะครับให้เกิดการแข่งขัน circuit นะครับใน circuit มีครั้งต่อไปอีกนะครับ เพื่อที่เราจะได้พัฒนา circuit จะไม่ใช่เมืองผ่านต่อไป
ครับผมและนี่คือบอยมีดีสโตจากอลิมและซิงทีม เอาละทุกคนเดี๋ยวเรายังไม่หมดนะเดี๋ยวไปรับชมกิจกรรม hot lap กันต่อนะตอนนี้ขอพักสักครู่เดียว
รอนี่ก่อน